เมื่อกี้ระหว่างตอนเย็นไม่มีอะไรทำเอาเบสมา set up อยู่ แล้วก็พอทำอะไรเสร็จสับปุ๊บคิดในใจ เออ ซื้อมามือสองกากากพอ set up เสร็จเออมันก็ดีนะ กากถึงขั้นไหนรู้ไหมพี่
มันก็ดีนะ
กากถึงขั้นผมซื้อสายปลอมมาใส่อ่ะ
โอ้โฮ
สายแท้ชุดเท่าไหร่วะหกร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยอ่ะแต่สายปลอมมันสองสามร้อยอ่ะแล้วมันเวลา slap แล้วเสียงสายใหม่มันแป้งดีอ่ะมันป้องแป้งดีอ่ะก็เลย <laughs> ซื้อสายปลอมมาใส่ <laughs> พอ
เสียงั้น
พอสนิมเริ่มขึ้นก็ทิ้งเดี๋ยวซื้อใหม่
โธ่
มันไม่ค่อยได้เล่นไงอยากจะแต่ก็อยากมีสายแบบ feel ประมาณแบบเผื่ออยากเล่นอะไรเงี้ยเออก็เลยทำเอาไว้ <laughs> ซื้อสายปลอมใส่เอ้ยไม่ได้ติดตามพี่เชานี่หว่าไม่ได้ติดตามใคร
โดดมาดิ โดดมา
ได้ได้ได้รอแป๊บเดี๋ยวเอารถไป
ตำแหน่งที่หนึ่ง
mark หนึ่งเหรอ
หารถมา เออ หารถมา หารถมา
ได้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  mark หนึ่งคนลงเยอะแง่เลยอยากไป mark สามจัง <laughs> ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเสกรถง่ายๆเรื่องง่ายๆสำหรับผม
โอเค กูข้ามเขาไปบ้านเล็ก ๆ
ถ้าถ้าไม่เจอตีนนะนะ
หนึ่งตี้ มันลงก่อนด้วย สองตี้ เหี้ย
เอ้ยเราจะไป mark เพื่อนไม่ใช่เหรอเอ้ยทำไม <laughs> ทำไมทำไมมุมมองผมผ่านไปมองแล้วรู้สึกแปลกๆวะเพื่อนเพื่อนถึง
อืม ไม่ต้องรู้สึกแปลก
เพื่อนถึงพื้นมาแล้วพี่เชาอยู่กลางอากาศแล้วพี่เชาไม่มีวี่แววว่าจะลงแตะพื้นด้วย
ใช่ กูไม่รีบ กูไม่รีบแตก
ให้ผมฟาร์มแถวนี้ก่อนแล้วค่อยไปหรือว่าไงให้ไปรับไหมหรือว่าไง
<clears throat> ไปรับแล้วไปเมืองใหญ่เลยดีกว่า
ได้ครับไปรับเลยผมไม่ผมรับแค่พี่เชานะผมไม่รับคนอื่นนะ
อา
เพราะว่ารถผมผมพอดีซื้อแบบเอ่อผ่อนไม่หมดไง
ได้แค่ สองที่นั่ง
<laughs> ใช่เลยได้แค่สองที่นั่งเฮ้ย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 หัวทิ่ม <laughs> แย่เลยผ่อนไม่หมดไม่ว่าต่อราคาเขาเยอะด้วยเดี๋ยวเขาเอาหลังคาออกเลยเหลือแค่ผ้าใบไว้ให้เลย <laughs> มาผมบินมาแล้วพี่ นี่ นี่ยังใช้ได้
อ้าว
<laughs> นึกนึกว่าจะนึกว่าจะนึกว่าจะหงายท้องอยู่ตรงนี้ซะแล้ว
อ้าว เบอร์ หนึ่ง หนีออกมาแล้ว
<laughs> โอ้มาเด้งสวัสดี แล้วมึงทิ้งเบอร์สี่ไว้คนเดียว <laughs> จะฟาร์มแถวนี้เหรอหรือจะไป
ไม่
mark สามแต่แถวนี้ในวงนะ mark สามมันนอกวงอ่ะ แต่ว่ามันขอบวงอ่ะไม่เป็นไรหรอกไป mark สามก็ได้พี่ขอบวง
โอเค
แต่ <laughs> ผมกลัวคนมีอะนะ mark สาม
ไม่มีใครโดดไปหรอก
ไม่พี่ เส้นเครื่องบินมันมีสองเส้นอีกเส้นหนึ่งมันโดดถึงอยู่นะ
อืมเดี๋ยวก็รู้
<laughs> อะตรงนี้ก็ได้ แล้วค่อยไต่เข้าไป ผมไปฟาร์มในเมืองนะเข้าเมืองใหญ่เลยนะ
กำลังไป
เมืองใหญ่ที่ว่าก็คือเอ่อ กระต๊อบข้างๆเล็กๆ
ตลาด
<laughs> ตลาดสด เฮ้ยวอ
เอ็มยี่สิบสี่
มันได้วอมาแล้วเผื่อใครดาว เอ้ยเผื่อใครตาย
Five minutes later.
เฮ้ยเบอร์สี่รอดนะ
เออผมก็อึ้งอยู่นะ ผมก็ค่อยแช่งมันอยู่ <laughs> มันจากรอดกลับมา
แสดงว่าฝีมือมันดี
ไอ้ฟูดโบเกมเนี่ย ไอ้โบรเนี่ย <laughs> ไอ้โบรเกมเนี่ย <laughs> ตั้งฉายาให้เขาซะแล้ว อ่ะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเอาตัวขึ้นรถก่อน
ไหนอะรถ
รถรถส้มอ่ะดูใน minimap เลย อย่านั่งตำแหน่งคนขับนะ <laughs> ไม่ใช่รีบๆเอาตัวขึ้นรถอยู่ๆอยู่ตำแหน่งคนขับผมแย่เลยนะอย่างนั้นนะ โอเค
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
พาไปจอดที่สนุกสนุก
ได้ได้ได้พี่ผมจะพาไปจอดที่สนุกสนุกเลย
ถอยของแป๊บนึง
นะทุกคนได้ยินใช่ไหมพี่ชอบบอกว่าพาไปที่สนุกสนุก ตกลงสงบหรือสนุกวะ <laughs> เราฟังว่าสนุกนะ มาจัดให้ จัดให้ได้สนุกเต็มที่ เข้าไปไม่ทันถึงโดนปืนซอยมาแล้ว อืม มันไม่ล่วงอ่ะ นี่ผมเอาวิทยุมา ถ้าเก็บชิปไว้กับคนเดียวแล้วมันก็วิทยุเรียกเราสองคนกลับมาได้เลย ถ้ามันทำมานะ
อ่ามันจะทำไหม
อย่าไปเสา ไปเสาเป็นเรื่องที่โง่มากเพื่อน
อ่าเรียบร้อย มันไปเสา
แล้ว <laughs> ผมเอาวอมา
มันใช้ไม่เป็น
แล้ว เอาบูชิปเอาไว้คนที่มีวอ แล้วกดวอคลิกขวาก็ได้แล้วอ่ะ
ก็บอกอยู่ว่ามันใช้ไม่เป็น
โธ่
ถ้ามันใช้เป็นมันใช้ตรงนั้นเลย
ผมเอาวอมา จำได้ผมบอกพี่ผมเอามาเผื่อใคร
เออ
เผื่อผมตายหรือพี่ตายอะไรเงี้ยเราได้เรียกกันได้เลย
อ่า สรุปมันใช้กันได้ไหม มันใช้เป็นไหม มันใช้กันเป็นไหมไอ้ใช้ไม่เป็น
หมดคำจะพูด
ประเดิม
อ่าโอเคโอเคโอเคขอบคุณที่มึงดึงกลับมา ขอบคุณขอบคุณ ทีหลังมึงใช้วอนะ
<laughs> โอ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ยติดไฟไปเลยเป็นไงล่ะ
<laughs>
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะอีกยี่สิบวิ
เป็นไงล่ะ
<laughs> ระแวงเต็มเลย ระแวงเต็มเลย
แล้วเราจะไม่ลงมาช่วยมันก็ไม่ได้ด้วย เป็นไงล่ะเอาเจออ่ะเรียบร้อย เอา
เรียบร้อย
เรายังไม่ได้กลับมาเลยเฮ้ย เราจะกลับมาวะพี่ เรายังได้กลับมาวะพี่
ก็บอกว่ายี่สิบวิ
เอ้ยต้องลงไป
โดดเลย โดดตรงไหนไม่รู้อะ
เอาเบอร์หนึ่งอะ ไปไปช่วยเพื่อนเหรอ
ไม่รู้
เบอร์หนึ่ง
กูโดดนอกวงก่อน
เบอร์หนึ่งถอนมาแล้วอะผมโดดบ้านนี้แล้วกัน
โดดตรงบ้านนอกวงเนี่ยกูอะ
ผมผมผมลงบ้านใหญ่เลย บ้านนี้มีคนด้วยอะ บ้านเล็กดีกว่า
โดดคนละบ้านด้วยกู กูก็ไม่รู้เหมือนกันบ้านนี้มีไหม
บ้านใหญ่มีบ้านใหญ่มีผมมาบ้านเล็ก มีเพราะเห็นรถสองคันจอดผิดปกติอยู่ ย้ายลงมาเจอตีนเลย <laughs> หยิบไม่ทัน
โอ้โห
ไม่มีอะไร <laughs> ยิงดากด้วย
พยายามไม้สองหมื่น
ชิบหายแล้วกู ตรงนี้ก็มี
ไม้
แย่เลย รอลุ้นพี่ ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ ลูกซอง ไอ้ลูกซอง เค สิบสอง กับไบซันเหรอ เฮ้ยเพื่อนจะมาหาพี่นะ มาไหมไม่ไม่ไม่ เพื่อนอ้อมเพื่อนอ้อม เพื่อนเจอพี่อยู่หลังเนินระหว่างเพื่อนกับพี่ เพื่อนล่วงพี่ อยู่หลังต้นไม้ หน้าพี่ ระหว่างพี่กับเพื่อนนั่นแหละ
ครับได้ยินแล้วครับพี่
เดี๋ยวได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วใช่ปะ
ได้ยินแล้ว
โอเค แค่นี้แหละฝันดีครับ
โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้ทุย
เอ้ย <chuckles> แหม
อะไรวะ เอ้ย
นึกว่าจะไม่เล่นซะแล้ว
ใช่นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
<laughs> เรียบร้อย ตาย